อืม อันเอวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ อ่า
<laughs>
วันนี้เหรอครับอาจารย์มันจะมีความรู้สึก
มีฟาร์มอะไร
มันมีความรู้สึกตัวอย่างนี้อาจารย์ ผมเดินเดินไปอะครับ
อ๋อ
ในขณะที่เดินบิณฑบาตนะอาจารย์ ผมก็เกิดความรู้สึก ขึ้นมา มันเป็นความรู้สึกนะครับมัน
อ่าอ่า
มันไม่ใช่ความรู้สึกตัวนะอาจารย์
อ๋อ
มันเป็นความรู้สึก พอมันเกิดความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยเกิดปุ๊บเนี่ย ผมก็ไปนึกถึงเรื่อง เสียง
อ๋อ
คือเสียง
ทำไมต้องไปนึกถึงมันไม่มีเหรอ
มันมันอยู่ๆมันเกิดขึ้นมาเลยอาจารย์
นั่นสิเสียงตอนนั้นไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
อ่า
มันเกิดความรู้สึกก่อนอาจารย์ และหลังจากนั้นมันก็
เอ เดี๋ยวนะจะย้อนไปถึงว่าเอ๊ะเสียงไม่มีแต่ไปนึกถึงเสียงเสียงอะไรอะที่นึกถึงตรงเนี้ย
เกิด เป็นเสียงเพลงอาจารย์ เป็นเสียงเพลงที่ผมตอนผมเป็นครูเต้นรำอ่ะ
อ๋อ อ๋อจริงๆแล้วมันบางทีมันไม่ต้องนึกหรอกมันก็ขึ้นมาเลยอ่ะถ้าเราเคยอยู่แล้วเนี่ยคุ้นเคยมันก็จะขึ้นมาเอง
ผมอาจจะ ครับ ครับมัน มันเกิดความรู้สึกตัวก่อนอาจารย์แล้วหลังจากนั้นน่ะมันเกิดความพอใจพอมันเกิดความพอใจปุ๊บเนี่ยเสียงมันก็ขึ้นมาอาจารย์พอเสียงมันขึ้นมาปุ๊บผมก็ร้องตามเลย
อ่า อ้าวก็ได้
ในขณะที่เดินอ่ะอาจารย์
เพราะว่าเพราะว่ามันมันคุ้นเคยอยู่
ครับครับ
มันร้องอยู่ในใจนะ
ครับมันร้องอยู่ในใจอาจารย์ผมไม่ได้ร้องออกมาครับ
อ่าก็ได้ผมผมก็เคยเห็นเขาก็เป็นอย่างนี้แหละของเขาเพราะเราคุ้นเคยกับเขา
ครับ ครับแล้วก็อ่ะพอไปสักพักหนึ่งมันก็หายอาจารย์พอมันหายมันก็ไปที่ทวารอื่นต่อ
อ่าก็มาเรียนรู้กับเขาต่อ
ครับแต่พอไปทวารอื่นต่อเสร็จปุ๊บคราวนี้ผมก็เดินไปอีกอาจารย์
อ่า
แล้วมันก็เกิดความรู้สึกอีกเหมือนเดิม
อ่า
แต่มันไม่ใช่ความรู้สึกตัวนะอาจารย์มันเป็นความรู้สึกปุ๊บ
อ่า
คราวเนี้ย มันไปนึกถึง ถึงเรื่องอ่าเรื่องพ่อ
อ่า
เกิดความเป็นห่วงพ่อขึ้นมา
อ่า
ก็ ความรู้สึกของจิตตอนนั้นน่ะอาจารย์มัน มันเกิดทุกข์ไงอาจารย์เป็นห่วง เพราะว่าเขาอายุมากผมผมมีความรู้สึกได้เลยว่า
อ๋อ
มันเกิดความเป็นห่วงเกิดขึ้น
อ่า
แล้วผมก็ ก็เกิดภาพขึ้นมาเลยอาจารย์
อืม
มัน มันเหมือนกับเสียงอะอาจารย์แต่ว่ามันเป็นคนละความรู้สึกกัน
ใช่
แล้วมันก็หายไปอาจารย์
อ๋อ
มันก็หายของมันไปหายไปเลยนะอาจารย์
อ่า
เรื่องพ่อ
มันอาจจะเปลี่ยนอารมณ์ไปก็ได้
แล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ไปทางอื่นต่อครับ
ก็ไม่เป็นไร
จนกระทั่งผมกลับมาถึงที่เนี่ยครับอาจารย์
อ่า
แต่ว่าผม ผมมีความรู้สึกว่าไอ้เรื่องทุกเรื่องอะอาจารย์
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นราคะโทสะเนี่ย มันจะมีความรู้สึกก่อนอาจารย์แล้วหลังจากนั้นมันกำหนัดบ้างความขัดเคืองบ้าง
อ่า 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 อ่าก็เรียนรู้กับเขาเพราะเขามีอยู่แล้ว
แล้วมันก็จะมีเป็นภาพบ้างเป็นเสียงบ้าง
อ่า
แล้วแต่ว่า อะไรมันจะเกิด
อ่าอันนี้แหละเป็นธรรมชาติของเขา
ครับ
เป็นธรรมชาติที่รู้กับไม่รู้
ครับ โอ้อาจารย์เมื่อก่อนเนี่ยผมมาจะมารู้ก็ต่อเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วอาจารย์
นั่นสิเพราะเราไปรู้อะไรก็มันไปรวมอะไรที่ไหนก็ไม่รู้
ครับ ครับ มันมันมันไม่เกิดความรู้สึกตัวได้มันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะอาจารย์
เอ อนั่นแหละมัน
และแถมไปยินดีด้วยนะบางเรื่องอ่ะ
ก็ก็ทุกเรื่องแหละ
ครับ
มันก็มีของมันอยู่แต่จะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นแหละ
ครับ พอรู้แทนที่จะปล่อยอาจารย์กลับไม่ปล่อยกลับไปยินดีและคิดต่อ
เออ ใช่มันอาจจะไปเพิ่มเติมอีกก็ได้คิดนึกปรุงแต่งเพิ่มเติม
ก็มี ครับครับ ครับให้มัน
สร้างมโนภาพอะไรของมัน
ครับให้มันชัดขึ้น
เออ
แต่ว่าแต่แต่วันเนี้ยผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นอาจารย์ผมแค่แค่ดูอาการของของจิตแล้วมันก็หายไปพอเราไม่ไปยินดีไม่อะไรเป็นเพียงแค่ผู้ชมเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกอะ
อ่า อ่า อ่าก็แค่รู้ก็มัน
เหมือนอย่างที่อาจารย์สอนผมว่าเป็นเพียงแค่ผู้ชมอะครับพอเป็นผู้ชมปุ๊บเดี๋ยวมันก็เลิกไปเอง
ใช่ เออ เราไม่ต้องไปกำกับการแสดง
ครับ ไม่ต้องกำกับไม่ต้องไปอะไร
เออ เราเป็นพระเอไม่ใช่พระเอก
<laughs> ใช่ครับอาจารย์
แต่พระเอกเราต้องต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ครับ เมื่อก่อน
ไปไปกำกับการแสดงอยู่
ครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นพระเอกอาจารย์พอเกิดเรื่องผมเป็นพระเอกเลย
เออ เออ
กำกับใหญ่เลย
ตอนนี้เราแค่รู้แค่ดูเฉยๆ
ครับ ครับ
ดูเขาแสดง
ก็ ครับแล้วก็มันมีอีกอีกความคิดอีกอย่างหนึ่งอาจารย์มันเป็นอย่างที่อาจารย์สอนก็คือ มาเบาไปเบาอย่างตอนที่ผมรู้สึกอะปุ๊บเนี่ยมันมาเบานะอาจารย์แล้วมันก็เกิดเรื่องเสร็จปุ๊บพอมันหายไปมันไปทางตาบ้างทางหูบ้างมันก็ไปเบา
อ่า อ่า อ่า
มาเบาไปเบาเนี่ยผมก็เลยระลึกถึงคำพูดอาจารย์วันนี้ได้
อ่า ใช่ก็ไปเรียนรู้กับมัน
ครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยมันไปเบาๆฟุ้งไปเบาๆแต่เวลากลับมาก็ดึงกลับมาบังคับไว้
อ๋อ ครับ
ให้อยู่ตรงนั้นตรงนี้
ครับ
ให้มารู้สึกตัว
ครับ
เนี่ยเนี่ยกลับมาแรง
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าเวลาไปเบากลับมาก็เบาแค่รู้เท่านั้นแหละ
ครับ
ไอ้ตอนรู้มันก็ไม่เผลอ
ครับ
ไอ้ตอนเผลอก็ไม่รู้ก็แค่นั้นเองไปแล้วก็มา แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย และอารมณ์อื่นก็เหมือนกันมันก็ไปไปมามาอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ ผมผมก็ไปเบากลับเบาตลอดอาจารย์เพราะว่าผมไม่เคยบังคับมัน
เออ เออเราไม่มีอำนาจอะไรถ้าบังคับเรามีอำนาจ ควบคุมบังคับได้
ครับผมผมจำคำที่อาจารย์บอกได้ผมก็เลยเป็นเพียงแค่ผู้ชมอย่างเดียว
เออเป็นเพียงผู้ดูเฉยๆไม่มีไม่มีเราไม่มีไม่มีเอี่ยวไม่มีส่วนร่วมกับเขาอะ
ครับ ไม่เกี่ยว ใช่ครับมันมันเป็นเพียงแค่
นะฮะ
แบบ
เป็นผู้ดูเฉยๆเอ่อไม่ต้องไปกำกับการแสดง
จิตมันไปเสพเรื่องพวกนั้นนะอาจารย์ ครับ
นะฮะแล้วเราจะสนุกกับการเรียนรู้
อาจารย์วันเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าผมสนุกกับมันมาก
เอ่อเนี่ยต้องเรียนรู้อย่างนี้แหละ แล้วมันจะสนุกกับการเรียนรู้ และทุกเรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละ นะฮะ
จริงๆอ่ะไออาการพวกนี้อาจารย์มันเกิดขึ้นทุกวันเลยนะครับ
ก็ใช่มันมีมันอยู่
แต่เราแต่ผมอะไม่เห็นชัด
แต่เราไปทำอะไรแล้วมันถึงไม่เห็นมันล่ะ
ผมไม่ได้เห็น เห็นมันชัดถึงถึงวันนี้เลยนะอาจารย์
มันมีอยู่ นั่นน่ะสิมันก็มีของมันอยู่ทุกวันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ
นะฮะ
เพราะว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ทุกวันอาจารย์แต่ผมไม่รู้
เออเนี่ยมันน่าจะรู้แต่ทำไมไม่รู้
แต่วันนี้ผมรู้
เออต้องไปเรียนรู้
ครับ
เพราะว่ามันไปทำอะไรให้มัน ผิดปกติธรรมดาของมัน
ครับ
ผิดธรรมชาติมัน
มัน ครับ
มันไปสร้างกำแพงไว้ปิดกั้นก็เลยไม่รู้
ครับ ผมผมรู้ได้ก็จากคำที่อาจารย์สอนเนี่ยแหละครับ
เออ
ถ้าอาจารย์ไม่สอนเนี่ยต่อให้ผมเห็นพวกนี้ผมจะเกิดความสงสัยเมื่อก่อนเนี่ยผมเค่ยเห็นอาจารย์แล้วผมเกิดความสงสัย
ไม่ ใช อ่า
แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อื
แล้วผมก็คิดว่าทุกอย่างผมจะตีเป็นฟุ้งซ่านหมดอาจารย์
ม เออนั่นแหละตรงเนี้ยต้องเรียนรู้ก่อนมันไม่ใช่เรื่องฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านคือเผลอ
ครับ
เผลอไม่รู้ แต่เนี่ยมันรู้ไม่ใช่เผลอ
อาจารย์ครับต่อให้เห็นนะครับแล้วไม่มีคนมาชี้แนะเนี่ยอาจารย์ก็ไม่เกิดประโยชน์เลยนะ
เออ ก็ใช่อะสิแต่ว่าไอ้ตัวที่ไปเข้าใจผิดอ่ะ
ครับ
ตอนฟุ้งซ่านอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านคือเผลอ
ครับ แล้วดี
ต้องทำความเข้าใจใหม่
ครับแล้วดีไม่ดีมันหนักกว่าเดิมอีกนะอาจารย์
เออ
มันดันไปคิดว่าผมมันดันไปคิดว่าฟุ้งซ่าน
ใช่
แถวห้องเรียน แถวห้องแถวเรียนค่ะ
อ่า
คุณโรงเรียนนะครับ
แถวเจ๊อ้อค่ะ
อันนี้ทำกับย่างนะ เดี๋ยวหนูเอาไว้กินนะ กับยังกระโดดอยู่
สมควรแล้วเจ้าค่ะ
อ่ากล้วยด้วยลูก กับยังกระโดดอยู่
สมควรแล้วเจ้าค่ะ
อ่าถ้ามันอยู่ในภาชนะเดียวกันทำครั้งเดียวได้
ครับอาจารย์
อยู่ในภาชนะเดียวกันติดกันทำครั้งเดียวแต่ถ้ามันแยกกันต้องทำทุกอัน
กับยังกระโดด
สมควรแล้วเจ้าค่ะ
อ่า
อาจารย์ครับ ถ้าผมอะรู้สึกตัวแบบนี้ได้นะวันที่ผมไปเพชรบุรีอะไอ้ความรู้สึกโกรธผมอะจะไม่เกิดขึ้นเลยอาจารย์
ก็ใช่อะสิ
นั่นแหละผมแล้วไปยินดีด้วยนะอาจารย์
มัน อ่าก็ไปเรียนรู้ที่ที่มันเป็นเพราะอะไรที่เราไปโกรธมัน
ครับ
เพราะเราไป ทำอะไรก็มันไว้
ครับ
เราคิดว่ามันฟุ้งซ่าน เรื่องจากการฟุ้งซ่านแล้วมันไม่ดี
ครับ
นะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย
จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่หลังที่ท่านคิดที่ท่านเข้าใจ นะ ต้องมาเรียนรู้ใหม่ทำความเข้าใจใหม่ เพราะว่า
อาจารย์
การฟังอ่ะ
ครับ
ที่ผมบอกว่าฟังแล้วให้เข้าใจถูกอ่ะ
ครับ
แต่ท่านฟังแล้วท่านเข้าใจไม่ถูกอ่ะ
ครับ
ความฟุ้งซ่านของท่านอ่ะมันไม่ใช่ความหมายอันนี้
ครับอาจารย์
รู้โน่นนี่นั่นรู้อารมณ์ต่างๆแล้วก็ฟุ้งซ่านเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าใจผิด
อืม
ฟุ้งซ่านคือเผลอต้องเข้าใจใหม่
ครับผม
ไม่ใช่รู้นู่นนี่นั่นรู้อารมณ์ต่างๆแล้วฟุ้งซ่านไม่ใช่อันนี้
ผมโดน
ฟุ้งซ่านคือเผลอ
ผมโดนสอนมาแบบนั้นเลย
เอ่อต้องทำความเข้าใจขั้นการฟังนี้ก่อนฟังแล้วเข้าใจให้ถูกต้อง
ครับ
ตรงกับสภาวะมันก่อน
ครับ
นะพอฟังแล้วเข้าใจผิดมันก็คิดผิดแล้วก็ทำผิดไงเป็นกระบวนการของมัน
ลอง
ต้องฟังให้เข้าใจถูกก่อน
พอเข้าใจถูกมันก็จะเห็นถูก
มัน อ่าแล้วฟังแล้วเข้าใจถูกมันเป็นเรื่องของปัญญานะสุตตมยปัญญา
อาจารย์ ครับ ครับ
แต่ถ้าฟังแล้วเข้าใจผิดมันไม่ใช่เรื่องของปัญญานะ
มันจะมีแต่ความเครียดจิตมันจะเศร้าหมองอาจารย์
เออนั่นน่ะสินั่นน่ะมันเป็นอกุศล
แต่นี่ ครับแต่นี่จิตมันจะไม่แจ่มใสแบบนี้อาจารย์
เออมันต้องเป็นอย่างนี้จิตต้องเป็นโสมนัสไง
ครับ ครับ
ยินดีพอใจเพลิดเพลินนะ
ครับ
ไม่ใช่จิตเศร้าหมองตรงนั้นมันไม่ใช่มันคนละเรื่องกันคนละอย่างกันแต่ว่ามันก็เป็นบทเรียนนะ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี
ครับ
ไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องถูก
มันทำให้ผมรู้ได้อาจารย์ว่ามันเป็นเพราะอะไร
อ่าเป็นกรณีศึกษาเรียนรู้ทุกอย่าง
ครับ เราก็อย่าไปทำอย่างนั้นไอ้ไม่ใช่
นะ ก็ให้เรียนรู้เป็นบทเรียนได้บทเรียนมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ใช้บทเรียนให้เป็นประโยชน์นะแล้วบทเรียนมันสอนเรา
ครับ
ประสบการณ์นั่นแหละสอนเรา
อาจารย์
แต่ว่าถ้ามันยังสอนไม่ได้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
<laughs> อาจารย์ครับไอ้เห็นแบบนี้มันเห็นได้ยากนะอาจารย์และไอ้คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะอาจารย์
เขาไม่รู้เรื่องเหล่านี้หรอก
ไม่มีทางจะเห็นเรื่องพวกนี้ได้เลยอะแล้วเขาก็จะเพลิด
เขามันมีอยู่แล้วอ่ะ
ใช่อาจารย์
ตั้งแต่เกิดมามันก็มีอยู่แล้ว แต่มันไม่เคยเห็น
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงต้องมาเจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนาไง มาเรียนรู้ตัวจริงกิเลสที่เขาเกิดอ่ะจุดประสงค์ของการปฏิบัติเพื่อจะมาเรียนรู้จักกิเลสเขา
ครับอาจารย์
แล้วถึงจะมาละกิเลส ที่ผมอุปมาเหมือนกันที่เราจะจับโจรต้องรู้ก่อนว่ามันกินที่ไหนเที่ยวที่ไหนนอนที่ไหนปล้นที่ไหน
ครับ
แล้วมันถึงจะจับโจร โจรคือมิจฉาทิฏฐิ
ครับ
มันปล้นทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ พอเราเข้าใจมันแล้วก็โอ้
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เนี่ยแต่ต้องความเพียรสติสัมปชัญญะนะองค์คุณของสติปัฏฐานต้องมาใช้ตรงนี้
ครับ
แล้วมันใช้ได้ตลอดนะแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็เรียนรู้กับมัน นะ
ผมผมจำคำที่อาจารย์บอกได้ครับมีความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะ
นั่นแหละมันเข้าใจขั้นการฟังก่อนแล้วเวลา เวลาไปใช้เรียกว่าฟังเข้าใจแล้วเอาไปใช้ให้ถูก แล้วมันจะได้เรียนรู้จักกิเลสตัวเองนะแล้วมันจะเข้าใจตรงนี้
ขนาดผมเนี่ยอาจารย์ผมมาถึงผมมาถึงที่เนี่ยปุ๊บเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า มันร้อน อยากจะ ถอดจีวรออก
ก็ให้รู้แต่เวลาถอดจีวรรู้ไหม
รู้ครับอาจารย์รู้แล้วก็ไอ้ความร้อนเนี่ยหายไปแล้วมันก็รู้สึกเย็นสบายตัว
เออ เออก็ให้รู้
ครับจากเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมพูดเรื่องนี้อาจารย์เมื่อก่อนผมไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับอาจารย์
เมื่อก่อนก็ทำแบบนี้แต่ไม่รู้
ครับก็คือมาแบบมันเป็นอัตโนมัตินะอาจารย์เป็นความเคยชินอ่ะพอถึงนี่ปุ๊บเราก็ถอด
อ่า นั่นแหละเคยชิน นั่นแหละ ตัวนี้แหละ
ครับ
จีวร ใช้ขาดไปกี่ผืนแล้ว
ยังไม่รู้เรื่องเลยและพอถอดปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกสบายตัวก็ไม่รู้อีกอาจารย์
อื ม เออนั่นสิก็ทำอยู่แล้วแต่ไม่รู้
ครับ
เนี่ยก็มีรู้กับไม่รู้นี่แหละทำอยู่แล้วเหมือนกันแก้ทุกข์เหมือนกันใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็มีรู้กับไม่รู้นี่แหละนะฮะ
ครับอาจารย์
ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกนะ
อาจารย์โอ้อาจารย์วันนี้ผม
แล้วก็ใช้ได้ตลอด
จิตใจผมวันนี้รู้สึกไอ้นี่มากเลยอาจารย์
อ่า มันต้องเข้าใจที่ถูกขั้นการฟังก่อน
ครับ
ฟังแล้วเข้าใจถูกแล้วก็เอาไปใช้ถูกนะกุศลมันถึงจะเกิด
อาจารย์เพลินนี่มีสายตาที่เฉียบคมมากเลย เพราะว่าอาจารย์